าดสดเทศบาล1นะฮะหรือว่าตลาดใต้อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนี่บรรยากาศนะครับคนเยอะ แต่ว่าแน่นอนว่าก็มีคนเดินแต่คนซื้อของค่อนข้างจะน้อยลง
ค่ะ
บางตาหน่อยนะฮะก็จะเลือกซื้อผลไม้ของไหว้กันเพื่อเตรียมไปไหว้ขอพรเทพเจ้าในช่วงเทศกาลตรุษจีนครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยฮะก็เตรียมมาเลยขนมถ้วยฟูสีชมพูขนมเข่งก็มีขนมเปี๊ยะก็มีนะฮะไก่ต้มเป็ดพะโล้มาขายกันเต็มเลย ชาวไทยเชื้อสายจีนก็นิยมมาเลือกซื้อสินค้าในวันนี้ถึงแม้ว่าปีนี้สินค้าหลายตัวราคาปรับสูงขึ้นก็ตามทำให้บรรยากาศเทียบกันกับปีที่แล้วเนี่ยปีนี้ถือว่าคึกคักน้อยลงนะฮะส่วนใหญ่หลายคนเนี่ยเขาเลือกซื้อผลไม้
ใช่
นะฮะคือเอาไปไหว้ใช่ไหมเพราะว่าราคาพวกไก่ต้มเป็ดพะโล้เนี่ยมันแพงขึ้น
ค่ะ
เขาก็เลยเลือกซื้อผลไม้แทนส้มแอปเปิ้ลองุ่นมีหลายคนเนี่ยซื้อนะฮะชอบในขณะที่ขนมเทียนขนมเข่งปีนี้ปรับราคาสูงขึ้นครับอยู่ที่โลละ140ถึง160 บาทต่อกิโลกรัม คนก็เลยซื้อน้อยลงหรือไม่ก็คือถ้าเกิดซื้อเนี่ยก็ลดปริมาณลงจากปีที่ผ่านๆมา
ใช่อะจากที่พิษณุโลกเราลงใต้ไปดูที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างที่ตลาดเจริญลาภนะคะบรรยากาศการจับจ่ายของไหว้ไม่คึกคักเท่าที่ผ่านมาแม้ว่าเกาะสมุยจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นก็ตามค่ะโดยประชาชนจะซื้อของเซ่นไหว้เท่าที่จำเป็นของสดที่เป็นเครื่องเซ่นไหว้หลักก็อย่างเช่นเนื้อหมูไก่สดปลาสดหมึกกุ้งใช่ไหมคะ
ครับ
มีการปรับขึ้นราคาขึ้นโดยเฉพาะเนื้อหมูและขนมเข่งขนมเทียนขนมถ้วยฟูขนมเปี๊ยะต้นทุนมันสูงขึ้นเพราะอะไรน้ำตาลใช่ไหมคะ
อ๋อน้ำตาลแพงขึ้นไง
น้ำตาลแพงขึ้นพ่อค้าแม่ค้าต้องยอมรับว่าขายราคาเดิมนะแม้ว่าจะได้กำไรลดลงเพราะว่าลูกค้าคือถ้าเกิดว่ามันขึ้นสักนิดนึงเนี่ย
ครับ
มันจะมีผลกับความรู้สึกนะจากเดิมเคยซื้อ25บาททีนี้พอมันเป็น30บาทหรืออย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าอุ้ยมันแพงขึ้นนะคะ
อืม ครับ
พ่อค้าขายขนมเข่งขนมเทียนคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าราคาวัตถุดิบมันสูงขึ้นทุกอย่างเลยอย่างใบตองเนี่ยราคาก็สูงขึ้นนะจากเดิมกิโลกรัมละ15บาทปรับเป็น25บาทน้ำตาลทรายจากกิโลกรัมละ22บาทเป็น30บาทแต่ถามว่าขายราคาไหนอะคะเขาบอกราคาเดิมเพราะว่าขึ้นราคาไม่ได้ก็เลยต้องยอมขายราคาเดิมเพื่อให้สินค้าขายได้เพราะว่าลูกค้าบอกว่าก็เคยซื้อ20จะมาซื้อ 25ก็รู้สึกว่าแพงไป
อืม อ๋อ ใช่ฮะพอลูกค้าซื้อเยอะๆจะขอต่อจะต้องบอกหน่อยว่าโอ้ต้นทุนสูงขึ้นนี่ขายราคาเดิมอยู่แล้วนะฮะใน
ค่ะ